สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตาแมวนะ ตาแมวที่อยู่บนแบตเตอรี่เนี่ยมันคืออะไรและทำหน้าที่ยังไง แล้วเราจะเชื่อถือตาแมวได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นง่ายๆ ก็คือตาแมวเนี่ยเขาจะอยู่กับช่องเซลล์แบตเตอรี่ หนึ่งช่องนะบนแบตเตอรี่ นะตาแมวนะเขาจะอยู่กับช่องแบตเตอรี่แค่ช่องเดียวนะหมายความว่าเขาจะวัดค่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยอยู่แค่ช่องนั้นช่องเดียวนะ มันไม่ได้หมายถึงทุกช่องที่แสดงผลบนตาแมวนะแล้วตาแมวที่ว่าเนี่ยคือจะมีอยู่ทั้งหมดสามสถานะก็คือไฟเต็ม ไฟหมดแล้วก็ แบตเตอรี่พังนะแบตเตอรี่เสียนะก็จะดูจากสติกเกอร์ของแบตเตอรี่ที่กำกับอยู่บนแบตเตอรี่นะถ้าเป็นสีเขียวจุดแดงตรงกลางก็คือไฟเต็มถ้าเป็นจุดสีแดงแล้วก็มีสีขาวล้อมรอบคือไฟหมดแต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือน้ำกลั่นแห้งหรือว่าแบตเตอรี่พังนะ ก็ หน้าที่ของมันก็มีประมาณนี้นะเขาจะทำหน้าที่เหมือนลูกลอยเหมือนตัวไฮโดรมิเตอร์ที่เราใช้วัดแบตเตอรี่นั่นแหละก็คือมันจะมีสถานะอยู่สามอย่างก็คือแบตเต็มแบตไฟพอดีนะ แล้วก็แบตหมดนะประมาณนี้ แล้ว เราเชื่อถือได้ไหมถ้าเกิดว่าตาแมวเขียวเงี้ยแบตเตอรี่ใช้ได้ไหมสตาร์ทรถได้ไหมเราต้องพิสูจน์ในการวัดค่า ซี ซี เอ นะ จากแบตเตอรี่ที่เราต้องการทราบนะ เหมือนเดิมครับ นี่ เห็นไหม ซี ซี เอ เขาเหลือแค่นี้แต่ว่าโวลต์เนี่ยได้นะ ค่าโอห์มเนี่ยยิ่งสูงปี๊ดเลยนะหมายความว่าตัวแบตเตอรี่ลูกนี้สตาร์ทรถไม่ได้เพราะอะไรถึงแม้ว่าตาแมวจะเขียวก็ตามตาแมวเนี่ยมีไม้ไว้บ่งบอกสถานะค่าความถ่วงจำเพาะของกรด ในช่องเซลล์แบตเตอรี่ช่องนั้นแค่ช่องเดียวนะไม่ได้หมายถึงช่องอื่นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าช่องนี้ตาแมวมันเขียวก็จริงแต่ว่าช่องอื่นเนี่ยมันอาจจะจืดถ้าเกิดว่าตาแมวมีครบทุกช่องมันอาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วตาแมวก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้นะอาจจะนะเชื่อถือไม่ได้เพราะว่าคือเขาบ่งบอกแค่สถานะค่าความถ่วงจำเพาะแค่ช่องช่องเซลล์ช่องนั้นๆแค่ช่องเดียวนะ ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะเพราะว่ามัน ไม่ได้เช็คช่องอื่นนะประมาณนี้นะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย รวมถึงพวกแบตน้ำใหม่ๆบางตัวก็จะมีตาแมวนี่อันนี้ก็ยังมีเห็นไหม นี่แต่ว่ามองไม่เห็นนะ อันนี้ล่ะ อันนี้อันนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ยตาแมวเป็นสีแดงไปแล้วก็คือน้ำกลั่นแห้งไปแล้วแบตเตอรี่เสียไปแล้วนี่เห็นไหมดูจากช่องเซลล์นี่คือแห้งไปแล้วเนี่ยทุกตัวจะมีตาแมวหมดนะ แต่ว่าจะมีแบตตัวถูกจริงๆที่ไม่มีนะอันนี้ก็มีเห็นไหมขาวจั๊วเลยนะขาวจั๊วคืออะไร เนี่ยควรชาร์จไฟนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงก็คือน้ำกลั่นแห้งไปแล้วก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้ว ประมาณนี้นะ เนี่ยทุกตัวมีหมดเลยตัวนี้ก็มีนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีนะ มีตาแมวเกือบหมดนะตาแมวก็ บ่งบอกแค่ ความถ่วงจำเพาะของเซลล์ช่องนั้นๆแค่ช่องเดียวฮะไม่ได้รวมถึงช่องอื่นๆนะ เราจะต้อง ตรวจเช็คแบตเตอรี่ด้วยเครื่องมือวัดและทดสอบแบตเตอรี่โดยตรงถึงจะทราบว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นใช้ได้หรือไม่ได้นะพร้อมที่จะใช้ได้หรือเปล่ารวมถึงการเอามาฟื้นฟูนะประมาณนี้นะ สั้นๆง่ายๆนะสามนาทีกว่านะสำหรับเรื่องของตาแมวนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ